ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 1013 หอเมฆาสวรรค์ตอนที่ 1หลินชิวก็หรี่ตาลงพลางคิดหาแผนการ การตายของมังกรมายาไม่ใช่เรื่องที่จะปกปิดได้ง่ายๆ สิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้ก็คือคิดหาทางทำให้ความโกรธของท่านผู้นั้นลดลง แล้วเขาจะได้เอาลูกชายออกจากสถานการณ์ที่ยุ่งยากครั้งใหญ่นี้ได้ แล้วเจ้ารู้ร่างเดิมของสัตว์อสูรตัวนั้นไหม หลินเฟิงก็ส่ายหน้า ข้ารู้แค่ว่าสัตว์อสูรตัวนั้นมีรูปร่างเป็นหมาป่าสีขาวที่มีหางเก้าหาง มันเป็นแค่แกะตัวเล็กๆในตอนที่มันปกปิดตัวจริงของมันและดูไม่น่าแข็งแกร่งอะไรเลย เมื่อได้ยินเช่นนั้นหลินชิวก็คิดหนักอยู่พักหนึ่งและดึงหลินเฟิงให้ลุกขึ้นจากพื้น บอกข้ามาเจ้าเด็กจินเสียนั่นรู้ว่าเจ้าเป็นคนที่เอามังกรมายาไปตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม หลินเฟิงก็รีบพยักหน้า งั้นเจ้าก็จำสิ่งที่ข้ากำลังจะบอกไว้ให้ดีเรื่องคราวนี้จินเสียผู้นั้นเป็นคนวางแผนเล่นงานเจ้ามาตั้งแต่ต้นเขาให้สัตว์อสูรของตัวเองโจมตีสัตว์อสูรของซางกวนเมี่ยวทำให้ซางกวนเมี่ยวได้รับบาดเจ็บส่วนเจ้าก็แค่ลงมือทำไปแบบหุนหันพลันแล่นเพราะต้องการแก้แค้นให้กับพี่น้องของเจ้าจึงตกหลุมพรางของจินเสียทำให้มังกรมายาถูกฆ่าตายเข้าใจที่ข้าพูดไหม หลินชิวสั่งพลางหรี่ตามองหลินเฟิง หลินเฟิงก็นิ่งอึ้ง นั่นจึงทำให้หลินชิวตะโกนเสียงดังอย่างหงุดหงิด นี่เจ้าได้ยินชัดไหม ข้าได้ยินข้าได้ยินขอรับท่านพ่อ ดีมากเอาล่ะยังไงซะเรื่องนี้ก็เกี่ยวพันกับเจ้าตอนที่ท่านผู้นั้นลงโทษก็ทนหน่อยแล้วกัน ข้าจะพยายามอ้อนวอนขอความเมตตาให้เจ้าอย่างเต็มที่แต่เจ้าต้องยืนกรานว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำของจินเสียจินเสียเป็นแขกของตึกเพลิงพิโรธพวกตึกเพลิงพิโรธก็มักจะคอยขัดท่านผู้นั้นอยู่แล้วมีอยู่ไม่กี่คนหรอกที่รู้เรื่องของมังกรมายาคนบางคนในตึกเพลิงพิโรธก็รู้เรื่องนี้ด้วยพวกมันบอกข้อมูลนี้ให้กับจินเสียรู้ทำให้เขาวางอุบายกระตุ้นให้เจ้าลงมือจำทั้งหมดนี้เอาไว้ให้ดีๆล่ะถ้าท่านผู้นั้นส่งคนมาซักถามเจ้าก็ตอบให้ถูกอย่างที่ข้าบอกไปอย่าให้ผิดพลาดแม้แต่คำเดียว หลินชิวพูดอย่างน่ากลัว นี่ท่านพ่อคิดจะโยนความผิดทั้งหมดให้กับจินเสียงั้นหรือหลินเฟิงยังคงแปลกใจ แล้วเจ้าคิดว่าไงล่ะถ้าไม่โยนความผิดให้เขาถึงเป็นข้าก็ไม่สามารถช่วยเจ้าจากท่านผู้นั้นได้หรอกเจ้าสวดมนต์ภาวนาไว้ให้ดีเถอะว่าขอให้สัตว์อสูรในระดับผู้พิทักษ์ของจินเสวียเพียงพอที่จะทำให้ท่านผู้นั้นพอใจถ้าสัตว์อสูรในระดับผู้พิทักษ์ตัวนั้นสามารถระงับความโกรธของท่านผู้นั้นได้เจ้าก็ปลอดภัย หลินชิวพูดอย่างเย็นชา หลินเฟิงถึงกับหดคออย่างเกรงกลัวและไม่กล้าพูดอะไรออกมาอีก เจ้าคนไม่ได้เรื่อง กลับเข้าห้องไปทบทวนความผิดของตัวเองเดี๋ยวนี้ หลินชิวตวาดลูกชายเสียงดัง ยิ่งมองหลินเฟิง เขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้น หลินเฟิงก็รีบเช็ดน้ำมูกน้ำหูน้ำตา แล้วเดินคอตกกลับห้องเข้าไปแบบเงียบๆทว่าหลังจากที่เข้าห้องไปแล้ว แววตาหวาดกลัวค่อยๆหายไปอย่างช้าๆ เพราะถ้าหลินชิวสั่งให้เขาอยู่แต่ในห้อง นั่นก็แสดงว่าหลินชิวมั่นใจในระดับหนึ่ง ด้วยเหตุผลนั้นหลินเฟิงจึงรู้ว่าเขารอดพ้นจากหายนะในครั้งนี้แล้ว หลินชิวก็มองตามด้านหลังของลูกชาย พร้อมกับอดรู้สึกหดหู่สิ้นหวังไม่ได้ เขาคาดการว่าเขาน่าจะทำให้ตำแหน่งของเขากับท่านผู้นั้นมั่นคงแข็งแรงขึ้นได้ ด้วยมังกรมายา แต่ว่าตอนนี้มันพังพินาศหมดแล้ว เพราะเจ้าลูกชายไม่เอาไหน แล้วเขายังต้องมาคิดหาทางชดเชยมันอีก ทหาร หลินชิวร้องเรียก ท่านหัวหน้ามีอะไรจะสั่งเราหรือขอรับ ไปที่คลัง แล้วเอาสมบัติที่ข้านำกลับมาเมื่อวานมาให้ข้า แล้วไปที่หอเมฆาสวรรค์กับข้าด้วย หลินชิวสั่งทหารแล้วถอนใจเฮือกใหญ่ ขอรับท่านหัวหน้า หลินชิวเตรียมสมบัติไว้มากมาย จากนั้นก็ขึ้นรถม้าเดินทางไปที่หอเมฆาสวรรค์ในเมืองพันอสูร หอเมฆาสวรรค์ในเมืองพันอสูร แต่เดิมเป็นสถานที่ที่พวกเขาใช้กราบไหว้บูชาเทพ แต่หลังจากที่ท่านผู้นั้นกลับมา ก็สั่งให้รื้อแท่นบูชาและป้ายจารึกวิญญาณทั้งหมดออก แล้วเปลี่ยนให้เป็นที่พักของท่านผู้นั้น โดยที่พื้นที่ทั้งหมดที่หอเมฆาสวรรค์ตั้งอยู่ อาคารทั้งหมดที่สูงกว่า2ชั้น จะถูกทุบทิ้ง เนื่องจากท่านผู้นั้นรู้สึกว่าอาคารเหล่านั้นบังทิวทัศน์นอกหน้าต่างของนางยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 1014 หอเมฆาสวรรค์ ตอนที่2หลินชิวรอให้เรียกตัวอยู่ด้านนอกหอเมฆาสวรรค์ ในขณะที่ลูกน้องและคนรับใช้ของเขาก็ถือสมบัติอยู่ข้างๆ ครู่ต่อมา ชายหนุ่มที่หน้าตาหล่อเหลาผิวพรรณดี ก็ออกมาจากหอเมฆาสวรรค์ เมื่อเขาเห็นหลินชิว เขาก็เริ่มพูดอย่างไม่ใส่ใจว่า ท่านยายกำลังยุ่งเกินกว่าจะให้เจ้าเข้าพบวันนี้ ถ้าไม่มีธุระอะไรสำคัญก็ไปได้แล้ว หลินชิวก็หรี่ตาลง ในหอเมฆาสวรรค์นั้น นอกจากคนที่แข็งแกร่งมากไม่กี่คนที่ท่านผู้นั้นพามากับนางแล้ว นางยังเลี้ยงหนุ่มหล่อเอาไว้กลุ่มหนึ่งด้วย ชายหนุ่มเหล่านั้นถูกเก็บเอาไว้ที่นั่นเพื่อคอยรับใช้ท่านผู้นั้นทุกวัน ท่านผู้นั้นเป็นหญิงเพียงคนเดียวในหอเมฆาสวรรค์ นอกนั้นก็เป็นผู้ชายทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่คนเดียว ตามกฎของหอเมคาสวรรค์ ผู้หญิงคนอื่นจะเข้าไปข้างในไม่ได้ แม้แต่ชูหลิงเย่ที่เป็นหลานสาว ก็ทำได้แค่รออยู่ข้างนอกหอเมคาสวรรค์เท่านั้น ซึ่งหนุ่มหล่อพวกนั้นส่วนใหญ่ถูกเลือกมาจากในเมือง พวกเขาไม่ได้เก่งกาจหรือมีพลังวิญญาณมากมายอะไรนัก แต่ทุกคนต่างมีรูปร่างหน้าตาที่ดี ท่านผู้นั้นชอบชายหนุ่มที่หล่อเหลาเช่นนี้ และนั่นก็ทำให้คนที่มีอำนาจอย่างหัวหน้าตึกน้ำค้างเหมัน ก็ยังไม่กล้าทำอะไรบุ่มบามกับคนโปรดพวกนี้ด้วย หลินชิวกล้ำกลืนความโกรธของเขาลงไปและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ข้าต้องขอให้คุณชายหยุนช่วยส่งข้อความให้ข้าอีกครั้งนะ บอกว่าที่ข้ามาที่นี่วันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของมังกรมายา ข้าเชื่อว่าท่านยายสนใจเรื่องนี้อย่างแน่นอน ในขณะที่พูด หลินชิวก็ดึงเอากล่องกำมะหยี่สี่เหลี่ยมยาวออกมาวางลงบนมือของชายหนุ่มคนนั้น ชายหนุ่มที่ชื่อคุณชายหยุนคนนั้นก็เลิกคิ้วขึ้น พร้อมกับเปิดกล่องออกมา เขาเห็นอยู่อี้ที่ประดับทองแวววาวอยู่ข้างใน สีหน้าหงุดหงิดของเขาก็พลันหายไปทันที และถูกแทนที่ด้วยรอยยิ้มพอใจอย่างรวดเร็ว ในเมื่อท่านหัวหน้าตึกหลินมีเรื่องสำคัญ ข้าก็จะพยายามช่วยท่านอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะยากเย็นก็ตาม พอพูดจบ คุณชายหยุนก็เก็บกล่องเข้าไปในแขนเสื้อ และเดินบิดก้นเข้าไปข้างในหอเมคาสวรรค์ ทันทีที่ชายคนนั้นหันหลังเดินจากไป ดวงตาของหลินชิวก็ทอประกายมุ่งร้ายทันที ท่านหัวหน้า ทำไมต้องสุภาพกับคนแบบนั้นด้วยขอรับ คนรับใช้ข้างๆหลินชิวถามขึ้นด้วยความไม่พอใจในท่าทางหยิ่งยโสของคุณชายหยุนคนนั้น หลินชิวก็ยิ้มเยาะและพูดด้วยน้ำเสียงดูถูก นี่เจ้าคิดจริงๆหรือว่าข้าทำกับคนพวกนั้นด้วยความเคารพน่ะ ถ้าพวกมันไม่ใช่คนโปรดของท่านผู้นั้นแล้วก็ขยะไร้ประโยชน์แบบนี้ไม่มีค่าพอที่จะเช็ดรองเท้าข้าด้วยซ้ำ หลังจากนั้นสักพัก คุณชายหยุนก็ออกมาและบอกกับหลินชิวว่าท่านยายให้เขาเข้าพบได้ หลินชิวก็ยิ้มประจบประแจง ขอบคุณคุณชายหยุนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนจะนำคนของเขาเข้าไปในหอเมคาสวรรค์ หอเมคาสวรรค์สูง7ชั้น ท่านผู้นั้นพักอาศัยอยู่ที่ชั้นบนสุด หลินชิวเดินตามหลังคุณชายหยุนไปตลอดทาง พร้อมกับถามถึงอารมณ์ของท่านผู้นั้นในวันนี้ คุณชายหยุนที่ยอมรับของขวัญย่อมบอกทุกสิ่งที่เขารู้ออกมา และเมื่อพวกเขาไปถึงชั้นบนสุด หลินชิวก็หุบปากเงียบทันที ที่ชั้นบนสุดของหอเมคาสวรรค์ ทั้งชั้นปูด้วยพรมขนจิ้งจอกหิมะสีขาว ทุกตารางนิ้วในห้อง เต็มไปด้วยสิ่งของหรูหราฟุ่มเฟือย เครื่องประดับทั้งหยกและทอง กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกแห่ง พร้อมด้วยชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาในเสื้อผ้าบางเบาหลายคนนั่งอยู่ทางด้านหนึ่ง บางคนก็เล่นพิณ บางคนก็เป่าขลุ่ยหยก ส่วนชายหน้าตาดีอีกกลุ่มกำลังเอนพิงด้านข้างเก้าอี้ยาวหรูหราประณีตตัวหนึ่ง พร้อมกับยกจานผลไม้และสุราขึ้นส่งให้ ที่ใบหน้าฉาบด้วยรอยยิ้มประจบสอพลอ ผู้หญิงในชุดสีแดงนอนพิงเอกเขนกอยู่บนเก้าอี้ยาว โดยมีชายหนุ่มมากมายคอยรับใช้ นางมีใบหน้างดงาม หางตาชี้ขึ้นเล็กน้อย ดูเหมือนอายุแค่20กว่าเท่านั้น ผมสีดำยาวสยายอยู่ที่ด้านหลัง โดยมีชายคนหนึ่งกำลังคุกเข่าหวีผมอย่างพิถีพิถันอยู่บนพื้น หลินชิวชำเลืองมองสาวงามคนนั้นครั้งหนึ่งแล้วยิ้มอย่างระวัง ใครจะไปคิดว่าสาวงามคนนี้แท้จริงแล้วคือคนแก่อายุเกินร้อย